ยิงนวม
ครับ
นะขอบคุณค่ะ
เธอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่คอยหน้าจอคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ
อีก10 วินะครับพี่พี่คูณ3อีก10 วินะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอุ้ย ขอบคุณค่ะ
โอ้โหย
อุ้ยขอบคุณค่ะลูกสาวโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อุ้ยผมว่าแล้วแม่จอต้องเอาวิน10ผมไป
ขอบคุณค่ะ
ปุ๊บ
ขอบคุณนะคะลูกสาวลูกสาวต้องส่งตอนคูณสามลูกสาว
ปุ๊บ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเขายิงนวมลูกสาว สู้เขาไม่ได้หรอก เขามีนวมไง เมื่อกี้แต้มก็ต้อง18,000ไงขอบคุณลูกสาวนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องมิวนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ครับ โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเกมนี้คุณแม่จะไปซื้อของให้น้อง
แต่
ซื้อมาม่าปลากระป๋องให้มันไข่ แล้วก็จะกลับบ้าน
ฉันต้องการอยากเจอ
แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ นางไว้ของขวัญคุณแม่เรื่อยเกรงใจนาง แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ แล้วขอบคุณนะคะ
สองคน อยากรู้มันคืออะไรมันใช่ความรัก
ขอบคุณนะคะ
หรือเปล่าหรือฉันหนาว มากไป
เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะทำคอนเทนต์ลูกสาว ตอนกลางคืนอีกช่องนั้นน่ะเมื่อคืนคุณแม่คุณดูต้อง2,700เรื่องจริงแม่มีอีกช่องนึง แม่ไม่ด่าช่องนั้นน่ะ เปิดการมองเห็นแล้ว แต่คุณแม่จะเรียกคุณดูเยอะ
โอ้โห ผม เก็บมากับแม่จ้อแล้วก็โดน
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แม่จ้ออุ้ยใครมีนวมปล่อยได้นะพี่
นะขอบคุณนะคะอีก10 วิปล่อยนวมหน่อยเลยค่ะ5 วิ เทพเทพท้อ ช่องลีโอเทพบอกท้อ เอาเรื่องจริง เธอจะมานะชนะไม่จอไม่ได้หรอก
ยอมยอมครับยอมยอม
เดี๋ยวพระล่าอ้าวจริงจะกล้าพูดแต่ตรงนี้ถ้าสู้กันนะ จะบอกเทพนั้นมีจริงๆนะ
อืม ดูว่าแม่จอไม่ไหวแล้วครับ
แต่เทพเสมอต้นเสมอปลายนะ
อืม
แม่เล่น TikTok มาเขารู้ไง เดี๋ยวก็แม่แรกนะก็ไปซื้อนมซื้อขนมให้น้องให้เด็กให้หมากินเข้าใจไหม คุณแม่ได้เก็บตังค์ให้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ผู้เป็นนิรันดร์
งั้นขอบคุณนะคะลูกสาวขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อของให้น้องกินก่อน รับปากกับมันให้มัน200ไง เดี๋ยวก็แม่ก็ไปแลกนี่แหละ เอาให้มันนี่แหละ
อยาก
เดี๋ยวถ้าให้เงินสดไปมันซื้อเหล้ากินเราก็เอ็นดูมันก็เหมือนญาติเราไง เรามาหาเขาอะเราเห็นสภาพเราก็เนาะ แต่ก็แม่ซื้อหม้อข้าวให้เขาแล้ว วันนั้นน้องบิวให้แม่มา1,000นึงก็ซื้อหม้อข้าวซื้อข้าวสาร มันก็ช่วยๆกันไปเนาะ ยิงให้ก็ยิงได้ลูกสาวเชื่อคุณแม่นะ อันนี้คือเรื่องจริง แล้วขอบคุณลูกสาวนะคะแต่ของขวัญคุณแม่ โอเคพอเปล่าหรือเอาอีกตาหนึ่ง เอาอีกไหม
แล้วแต่แม่จอเลยครับ
มันก็แล้วแต่ได้ถามเนี่ย
ได้ได้ครับแม่จออีกเกมหนึ่งก็ได้ครับ
โอ้ย
แม่จอเดี๋ยวผมมานะครับ
ให้น้อง อันนี้ไม่ต้องให้คุณแม่เลยลูกสาวให้น้องไปให้มันน้องชนะไป มันก็ได้มีแต้มหนึ่งวิน มึงตื่นเหรออีบอย อันนี้ไม่ต้องส่งของขวัญให้คุณแม่เลยนะให้น้องมันชนะไป มันก็ได้ไปแข่งขันกับคนอื่นอีก ให้มันรักษาวินไว้อีบอย เดี๋ยวเราค่อยมาปราบกันทีหลัง ไว้พรุ่งนี้ก่อน สงสารเทพครับ อะไรเลยอีบอย กูได้มา3,000แล้วเนี่ยมึงตื่นหรือยังไปอยู่ไหนมาเนี่ย เออ หลังบ้านก็ทักมาบอกแล้ว มึงก็ไม่ค่อยอยากจะตื่น โอ้ยฉันกล้านะ ไม่อยู่ไหนมาเนี่ย เดี๋ยวจะแลกเอาของขวัญไปซื้อของไอ้เจมัน อยากจะตื่น อีนุ้ยเหรอมันเก็บฝักบัวอะไรวะเก็บอะไรเจ
บัว บัว
ฝักบัว ไม่ต้องกลัวมันจะตกอีนุ้ยอ่ะ มันว่ายน้ำเป็นอีนุ้ยว่ายน้ำเป็นไหม <laughs> ถ้ามันจะตกให้มันตกไปเถอะ ชีวิตมันเป็นของมันมันก็ได้สบายซะดีปล่อย <laughs> กูก็พลอยสบายไปด้วยไม่ต้องขี่คอยเอาตะบูมาให้มันทีละ2
ไปดิ
ก้อน <laughs> เขาซื้อตะบูให้มันนะ2 ก้อนนนเบนเน็ตด้วย ไอ้นุ้ยอ่ะ ฮันจะมาให้ทีเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวไปขายแลกเราหมด กูต้องขี่มอเตอร์ไซค์มันธุระมาแต่เขาดีกับเราไง เราก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนเขาเราก็เป็น
มีตังค์ในโทรศัพท์
สะพานบุญให้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาตากแดดโครมโครม
มองหน้ากัน
เดี๋ยวก็มาเปลี่ยน location แล้วขอบคุณลูกสาวนะคะขอบคุณค่ะไม่ต้องส่งของขวัญให้คุณแม่เลยครับ เกมเนี้ย เอาให้น้องไปแล้วสาว
ขอสามคนครับพี่ขอสามคนครับขอดอกกุหลาบ
เอาให้น้องไหม เกรงใจลูกสาว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวแต้มนี้ยอมแพ้ ให้หนูชนะไปหนึ่งวิน นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ให้น้องชนะไป นะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องมิวนะคะขอบคุณน้อง แอนนะคะ ชื่อแอนหรือชื่ออันเนี่ยแม่ก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก A N N น่ะ แอนใช่ไหม หรืออัน อันหรือชื่อแอนเหรอแอนเหรอ นางเวลตรง31นู่นนะ นางเวลเยอะนะปล่อยมึงดูดิ แล้วเป็นโปรไฟล์ที่สวยด้วยนะ กูจำนางได้เพราะอะไรรู้ไหมนางเวลเยอะและอีกอย่างโปรไฟล์นางสวย นี่เรื่องจริงนะ โปรไฟล์อ่ะ มันมองเล็กๆแหละแต่มันมีสีทองไง โปรไฟล์สวย แล้วขอบคุณลูกสาวนะคะขอบคุณค่ะ แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ใช่มีออร่าจะมีออร่า แต่ลูกสาวไม่มีออร่าเลยนะเอาหนังหน้าคุณแม่ไปเป็นโปรไฟล์เนี่ยออร่าไม่มีเลยนะ ดำทะมึนเลยลูกสาว
เฮ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขนาดมี 23เวล ยังหนังหน้าคุณแม่ยังดำทะมึนเลยนะลูกสาว ชีวิตมิคุณแม่ไม่เป็นหนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เอาเรื่องจริง ก็ดูที่ไม่เป็นหนี้แล้วมาหาพวกมันไม่มีเงินสักตัวเลย มีแต่เจอหญิงรักในเมื่อวานเนี่ยทั้งชีวิตแต่มันเรื่องจริงนะเจอน้องฝ้ายอย่างเงี้ยเลี้ยงข้าวคุณแม่ นอกนั้นโอ้โหดูดิ ออกมาแต่ละทีแม่น้ำก็ต้องจ้างมันอาบ ชีวิตคุณแม่ บานก็ต้องให้มันทำความสะอาดจ้าง500มันก็ไปทำนะ ไอ้เจ๊มันทำไงเราก็ให้มันไป ไอ้เจ๊ไปหินข้าวแล้วกินพนันไปแล้วแกงฟักทองแต่เมื่อวาน ต้องบอกให้กินนะ
สวัสดีครับสวัสดี
ปล่อย คือต้องบอกเจ๊ให้กินนะเจ๊ก็บอกไม่มีกับข้าวอยู่นั่นแหละ พอเราไปดมดูมันไม่บูดเราต้องเรียกให้กินนะพอกินเสร็จก็วางไว้ตรงนั้น บอกเจ๊อาบน้ำไหมเดี๋ยวให้200ลูกเลยนะ
สวัสดีค่ะน้องวิวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พออาบน้ำเสร็จ อย่าไปซื้อโครงไก่เลยบอกหิวข้าวเก่งเนาะ เดี๋ยวจะรู้ทันค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อมันนั้นมัน เอาสัก20 บาทนะตะกร้าไหม ฮะ เจ๊เอาตะกร้าไหมนะ อะไรนะ อ๋อ9 ก็ 30โหลูกสาวยิงของขวัญให้อีกแล้ว ลีโอ
ครับแม่จ้อ
แพ้อีกแล้ว
ครับผมไปก่อนนะครับแม่จ้อผมไปขอไปคุยธุระก่อนครับ
ไม่ใช่ถ้าแบบอะไรถ้าหนูอายุยังน้อยวันเวลารักษาวัยรุ่นคือเดี๋ยวอายุรอแม่จะรอหนูนะ ให้หนูอายุครบ18ก่อน แม่ไม่ถือนะ เข้าใจไหม
ครับครับครับ
โอเคนะอายุ18เราเจอกัน
ครับครับครับ
แม่ยอมกินขี้ซากชะนีนะ <laughs> เดี๋ยวก็แม่ล้างให้เอี่ยมก่อนแล้วค่อยกินหนู
โอเคครับแม่จ้อผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเคนะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
โอเค
พี่แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมมาเปิดเดี๋ยว